ต่อไปตัวยา เกี่ยวกับกลุ่ม ยามันธาตุมันทธาตุนะครับมาดูมันธาตุ ตัวที่สาม มันทธาตุก็เป็นกลุ่มยากลุ่มแก้ท้องอืดท้องเฟ้อเหมือนกันนะครับ ถ้าดูมันก็โครงสร้างตัวยามันก็คล้ายๆกันนะมีโกฐมีเทียนใช่ไหม มีพวกลูกผักชีล้อมผักชีลา นะครับมีการภูมีดีปีอันนี้มีพวกเถาสะค้านพวกเจตมูลเพลิงพริกไทย นะครับ พวกนี้สิ่งละหนึ่งส่วน ตัวเด่นคืออะไรครับให้จำตรงนี้ ขิงและลูกเบญกานีสิ่งละ
สาม
สามส่วนฮะจำว่ามันทธาตุมันทธาตุ ที่เราจำตรงนี้ไม่ได้ทั้งหมดหรอกเราเอาตัวยาหลักๆแต่ให้รู้หนึ่งให้มันรู้ว่ากลุ่ม อยู่กลุ่มไหนนะจัดกลุ่มหมวดหมู่ให้ถูก ขิงและลูกเบญกานี ขิงรสอะไรครับ ร้อน
ร้อนหวาน
ว่าหวานเผ็ดร้อนนะ ลูกเบญกานีรส
ฝาด
ฝาดจัดเลยเนาะ นะมันตธาตุ แสดงว่าเขามีวัตถุประสงค์อะไรเนี่ยลองดูซิมีทั้งยาร้อนยาอะไรแล้วมีรสฝาดเข้าไปด้วย เออ วิธีทำบดเป็นผง สรรพคุณแก้ธาตุไม่ปกติคล้ายๆอีกแล้ว ใช่ไหมมันตธาตุลงท้ายด้วยคำว่าธาตุก็ต้องเกี่ยวกับธาตุถูกไหม แก้ธาตุไม่ปกติแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ นะครับ คือกินอะไรนิดอะไรหน่อยก็ท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ย ธาตุแสดงว่าธาตุปกติไหม ธาตุไม่ปกติ งั้นเราก็ให้ยาพวกนี้ได้
ในกรณีนี้ก็คือการย่อยไม่ดี
ฮะ
การย่อยอาหารไม่ดี
ใช่ หรืออาจจะมองว่าการย่อยนะระบบย่อยไม่ดี ฮะ
ระบบย่อย
ไฟธาตุบกพร่องเงี้ย นะไฟธาตุคือไฟอะไรไฟปรินามัคคีเป็นไฟอะไรย่อยอาหาร พอเรากินไปแล้วไฟธาตุเรามันอ่อนมันย่อยอาหารไม่เต็มที่ก็เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ อาจจะไปเจอคนในกลุ่มที่มีโรคเกี่ยวกับตับถูกไหม เช่นถุงน้ำดีน้ำดีออกมาได้ไม่ดีพอไง เพราะน้ำดีมันจะช่วยย่อยไขมันถ้าตามหลักทฤษฎีแผนปัจจุบันเนี่ย นะพอน้ำดีอุดตันปั๊บเป็นไงครับพอกินอาหารมันๆเข้าไปก็ท้องอืด แต่นี่เขาบอกธาตุไม่ปกติเราก็มองว่าธาตุอาจจะเป็นธาตุไฟ นะธาตุไฟที่มันอ่อนไป งั้นยาที่ให้ ก็จะเป็นขิงเข้าไปเพิ่มความร้อนถูกไหม เป็นยาร้อน นะเป็นกลุ่มยาร้อนที่เข้าไปช่วยย่อยนั่นเอง ลดอาการแต่ลูกเบญกานีเข้าไปทำอะไรก็อาจจะเป็นการเพราะบางทีธาตุไม่ปกติอาจจะทำให้ท้องเสีย ท้องเสียง่ายไหมท้องเสียง่ายได้ด้วยใช่ไหมฮะ คล้ายๆกันครับรับประทานวันละสามครั้งก่อนอาหารอันนี้คนที่เป็นแบบท้องอืดท้องเฟ้ออยู่เรื่อยกินอะไรก็ท้องอืดท้องเฟ้อเราให้ยานี้ก็ได้นะครับ ผู้ใหญ่ครั้งหนึ่งช้อนชาละลายน้ำสุก ละลายน้ำสุกนะครับ ส่วนเด็กก็ครึ่ง ครึ่งช้อนชานะฮะในนี้ ครึ่งช้อนชา
ในนี้หนังสือบอกว่าช้อนกาแฟกับช้อนชาเหมือนกันนะครับ
เหมือนกันเหมือนกัน นะละลายน้ำ อันนี้ก็จะเป็นยากี่ตัวละ มีวิสัมพยาใหญ่ ธาตุบรรจบ มันทธาตุประสาการภู นะ ประสาการภู อันนี้เราข้ามไปเลยนะครับข้ามไปดู ไปดูต่อนะครับประสาเจตพังคี นั้นประสาทเจตพังคีแสดงว่าต้องมีเจตพังคีมากกว่าตัวยาอื่นทั้งตำรับนะเท่ากับตำยาอื่นตัวละตัวยาอื่นรวมกันทั้งหมด เจตพังคีแสดงพระพระเอกคือ เจตพังคีเพราะฉะนั้นเจตพังคีลดร้อนเหมือนกันแก้ปวดท้องจุกเสียดขับลมแก้กระสายจุกเสียด นะครับ งั้นมาดูตัวยาหลักๆของเขา นะตัวยาหลักเขาคือขาก นะฮะไอตัวยาตัวยาหลักคือเจตพังคีกี่ส่วนครับ
สามสิบสี่ส่วน
อ่าสามสี่ส่วน ตรงนี้จำให้แม่น
แล้วก็ขาสิบหกส่วน
คาสิบหกลองลงมา ละย่อมสอง
แล้วย่อมไม่ตัดใช่ไหมฮะอันนี้
ไม่ตัดฮะ
ห้าหกส่วนแต่ในนี้เขาไม่ได้เขียนว่ามัน
ทำไมไม่เขียนเนาะเขียนดิ นั่นไงในนี้หนังสือเขียนสิบห้าเห็นไหมให้เปลี่ยนเป็นสิบหกมีไหม
เออเขียนสิบห้า
ใช่ไหมเปลี่ยนเป็นสิบหกด้วยเออ นั้นจำพระเอกก็คือเจตพังคีหนัก สามสิบสี่ส่วน ขาหนักสิบหกละย่อมสองถ้ารวมกันแล้วเนี่ย นะสิบหก สอง สิบแปด แล้วก็ตัวยาอื่นอีกเนี่ยกลุ่มพวกนี้อย่างละสอง หนึ่งส่วนบ้างสองส่วนมั่นโดยเฉพาะพริกไทยล่อนกับบอระเพ็ดอย่างละ
สอง
สองส่วนนะครับเป็นสี่แล้วก็รวมอีกอย่างละหนึ่งก็ได้เป็นสามสิบสี่ส่วน งั้นเจตพังคี เจตพังคีนี่ลดร้อน สรรพคุณจำไหมนะแก้กะแก้กระสายจุกเสียด คำว่ากระสายจุกเสียดคืออะไร เดี๋ยวเราไปเรียนในคัมภีร์กระสาย นะจะกล่าวถึงโรคกระสายจุกกระสายเสียด คือเป็นโรคเรื้อรัง นะเรื้อรังนั่นเอง
หกบวกอีกสิบหก
ลองคำนวณดูได้ไหม
แล้วก็บวกอีกแล้วย่อม
เหงา
แก้กระใส